ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 292 การที่ลูกหนี้ร่วมกันคนหนึ่งชำระหนี้นั้น ย่อมได้เป็นประโยชน์แก่ลูกหนี้คนอื่น ๆ ด้วย วิธีเดียวกันนี้ท่านให้ใช้บังคับแก่การใด ๆ อันพึงกระทำแทนชำระหนี้ วางทรัพย์สินแทนชำระหนี้ และหักกลบลบหนี้ ลูกหนี้ร่วมกันคนหนึ่งมีสิทธิเรียกร้องอย่างไร ลูกหนี้คนอื่น ๆ จะเอาสิทธิอันนั้นไปใช้หักกลบลบหนี้หาได้ไม่ มาตรานี้เป็นเรื่องการชำระหนี้ของลูกหนี้ร่วมคนหนึ่งให้แก่เจ้าหนี้ ไม่ว่าจะเป็นการชำระหนี้ทั้งหมด หรือการชำระหนี้บางส่วน การชำระหนี้นั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่ลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ ด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเป็นการชำระหนี้ทั้งหมดแล้ว ก็จะมีผลให้ลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ หลุดพ้นจากการที่จะต้องชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้อีก ทั้งนี้ เป็นบทบัญญัติที่สืบเนื่องมาจากมาตรา 291 กล่าวคือ ตามมาตรา 291 นั้น เจ้าหนี้ชอบที่จะได้รับชำระหนี้ได้แต่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นเมื่อลูกหนี้ร่วมคนใดได้ชำระหนี้ไปแล้ว เจ้าหนี้ไม่อาจเรียกให้ชำระหนี้อีกเป็นซ้ำสองได้ แต่ถ้าเป็นการชำระหนี้เพียงบางส่วน ลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ ก็จะได้รับประโยชน์เพียงบางส่วนเท่านั้น โดยความผูกพันในการที่จะต้องชำระหนี้ก็จะลดจำนวนลง วิธีเดียวกันนี้ท่านให้ใช้บังคับแก่การใด ๆ อันพึงกระทำแทนชำระหนี้ วางทรัพย์สินแทนชำระหนี้ และหักกลบลบหนี้ 1. การกระทำแทนการชำระหนี้ คือการที่ลูกหนี้ร่วมคนใดกระทำให้เจ้าหนี้ยอมรับเอาการชำระหนี้อย่างอื่นแทนการชำระหนี้เดิม 2. การวางทรัพย์สินแทนการชำระหนี้ คือการที่ลูกหนี้ร่วมคนใดคนหนึ่งขอปฏิบัติการชำระหนี้ แต่เจ้าหนี้บอกปัดไม่ยอมรับชำระหนี้ ลูกหนี้จึงเอาทรัพย์สินนั้นไปวาง ณ สำนักงานวางทรัพย์ ซึ่งย่อมเป็นผลทำให้ลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นจากการชำระหนี้นั้น ตามมาตรา 331 เช่นนี้ถือว่าย่อมเป็นประโยชน์แก่ลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ ด้วย นั่นคือลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ ก็เป็นอันหลุดพ้นจากการชำระหนี้นั้นด้วย 3. การหักกลบลบหนี้ คือการที่ลูกหนี้ร่วมคนใดคนหนึ่งใช้สิทธิหักกลบลบหนี้กับเจ้าหนี้ ซึ่งมีผลทำให้หนี้ระงับไปทั้งหมดหรือแต่เพียงบางส่วน ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 341 ตามวรรคสองของมาตรา 292 เป็นที่สังเกตว่าในเรื่องการหักกลบลบหนี้นั้น เป็นสิทธิโดยเฉพาะส่วนตัวของลูกหนี้ร่วมที่มีสิทธิเท่านั้น ซึ่งเขาจะใช้สิทธิหักกลบลบหนี้หรือไม่นั้น ก็สุดแต่ใจของเขา ถ้าเขาไม่ใช้สิทธิดังกล่าว ลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ จะเอาสิทธิเรียกร้องของเขาไปใช้หักกลบลบหนี้ไม่ได้ อีกทั้งความในมาตรา 342 นั้นก็ได้กำหนดไว้เฉพาะคู่กรณีเท่านั้นที่จะแสดงเจตนาขอหักกลบลบหนี้ได้ ลูกหนี้คนอื่น ๆ ไม่อาจใช้สิทธิเช่นนั้นได้ มาตรา 293 การปลดหนี้ให้แก่ลูกหนี้ร่วมกันคนหนึ่งนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ลูกหนี้คนอื่น ๆ เพียงเท่าส่วนของลูกหนี้ที่ได้ปลดหนี้ให้ เว้นแต่จะได้ตกลงกันเป็นอย่างอื่น การปลดหนี้นั้นคือการที่เจ้าหนี้ยอมยกหนี้สินให้แก่ลูกหนี้ โดยไม่เรียกร้องเอาค่าตอบแทนใด ๆ ถือเป็นการยกหนี้ให้แก่ลูกหนี้ฟรี ๆ ด้วยความเสน่หา ดังนั้นถ้าเกิดกรณีเจ้าหนี้มีความเสน่หาต่อลูกหนี้ร่วมทุกคน แล้วปลดหนี้ให้ลูกหนี้ร่วมทุกคนทั้งหมดเช่นนี้ หนี้นั้นก็เป็นอันระงับไป เจ้าหนี้หมดสิทธิที่จะมาเรียกเอากับลูกหนี้ได้อีก มาตรา 293 เป็นเรื่องที่เจ้าหนี้มีความเสน่หาต่อลูกหนี้ร่วมบางคนเป็นพิเศษ ทำให้การปลดหนี้ให้แก่ลูกหนี้ร่วมคนนั้น เป็นการที่ลูกหนี้คนนั้นหลุดพ้นจากการชำระหนี้นั้น ส่วนผลของการที่ปลดหนี้ให้แก่ลูกหนี้ร่วมคนใด อันมีผลต่อลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ ที่เหลือก็คือ การปลดหนี้นั้นย่อมเป็นประโยชน์ต่อลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ ด้วย เพียงแต่เท่าส่วนของลูกหนี้ที่ได้ปลดให้ ถึงแม้ว่าเจ้าหนี้จะมิได้มีความเสน่หาต่อลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ นั้นด้วย ดังนั้นเมื่อเจ้าหนี้ได้ปลดหนี้ให้แก่ลูกหนี้ร่วมคนใดไปแล้ว ลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ ยังคงต้องรับผิดผูกพันในการที่จะต้องชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ โดยหักส่วนของลูกหนี้ผู้ได้รับการปลดหนี้ออกเป็นจำนวนเท่ากับที่ลูกหนี้ผู้นั้นจะต้องรับผิดในการไล่เบี้ยกัน ตามมาตรา 296 ความตอนท้ายของมาตรา 293 กำหนดว่า เว้นแต่จะได้ตกลงกันเป็นอย่างอื่น อธิบายได้ว่า เนื่องด้วยการปลดหนี้ให้นั้นเป็นกรณีที่เจ้าหนี้มีความเสน่หาลูกหนี้ถึงได้ปลดหนี้ให้ แต่ในเรื่องของลูกหนี้ร่วมนั้น ในหนี้รายเดียวอาจมีลูกหนี้อยู่หลายคน ซึ่งเจ้าหนี้อาจจะมีความเสน่หาในลูกหนี้ร่วมเพียงบางคนเท่านั้น และทำการปลดหนี้ให้ แต่ไม่ต้องการให้มีผลถึงลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ ในกรณีเช่นนี้กฎหมายก็เปิดช่องให้โดยไม่ให้ผลของการปลดหนี้เป็นไปตามความในตอนต้นของมาตรา 293 กล่าวคือให้สิทธิเจ้าหนี้ที่จะทำความตกลงเป็นพิเศษกับลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ ว่าการปลดหนี้นั้นเจ้าหนี้มีความประสงค์จะให้มีผลต่อลูกหนี้คนใดคนหนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้น ไม่ให้ลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ ได้รับประโยชน์ด้วย เช่นนี้ก็สามารถทำได้ ถ้าลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ เหล่านั้นยินยอม แต่ถ้าลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ ไม่เห็นด้วย ก็อาจจะไม่ยินยอมตกลงด้วยก็ได้ แต่ถ้ากรณีที่เจ้าหนี้ปลดหนี้ให้โดยมิได้ทำความตกลงเป็นพิเศษกับลูกหนี้ร่วมคนอื่น ๆ แล้ว ผลก็ต้องเป็นไปตามความตอนต้นของมาตรา 293 ที่กล่าวมาแล้ว